วันนี้จะ พา ลูกหลานไป ถวายเทียนพรรษา แต่จะไปวัดไหน ก็ยังไม่รู้นะ ต้องรอ ลูกสาวคนเล็กมาก่อน เดี๋ยวเรามาปรึกษากันว่าจะไปวัดไหน สงสัยจะต้องไปที่ อำเภอจอมทองก่อน แล้วก็ว่ากันอีกที เดี๋ยวสักครู่ไปพบกันที่วัดนะครับสวัสดีครับ
กดผิด อ้าว
กระเทียนอย่างเดียวได้เทียนที่ไหนที่ไหน คู่คู่นั้น น้อง พอซื้อเทียนเนี่ย กบ เทียนไม่ขาย
ทำอะไรอยู่ฟังข้าว
พอละเฮาซื้อเทียนไปครบเฮา
ตอนนี้กำลังเลือกซื้อเทียน ไปถวาย
เทียนอะไรเหรอ
เทียนพรรษา
ตอนนี้มาถึงที่วัด วัดเนี่ยเนาะ
วัดพระธาตุจอมทอง
พระธาตุจอมทอง เราจะซื้อเทียนพรรษา เพราะเราจะไปถวายเทียนพรรษาที่ในวัด เพราะเราเตรียมสังฆทานมาแล้วแต่เรายังไม่มีเทียน ไปซื้อเทียนก่อน
มันมีกล้วยกับข้าวโพดอยู่เต็มเลยเนี่ย
ลองอ่ะ
เช่น
เออทำไมมีกล้วยกับ ไม่ต้องถามเขาสิมาเดาเอง
นี่อยากไปวัดอันนั้นน่ะ
อะไร
วัดดวัดมาเวลอะ
ฮะ
วัดมาเวล
อ๋อที่เราไปตอนนั้นเหรอ
เออมีอันนี้ตัว ม่อนกูเวนอะ
เออไปสิ
เราต้องไปมูเตลูมี่เพราะเราเป็นนายนาที่
เออไปสิไป ไปถ่ายเอาฟังเข้าไปถ่ายโดเรมอนอะเออฟังเข้ายังไม่เคยไปนี่
เออฟังแบบได้ไป
มันอยู่แถวไหน
มันอยู่แถวนี้มัน
ไป ไปกันเลย
ไปเราไปวัดโดเรมอนกัน
เราไปวัด โรงเรียนมันไปไหน
บรรยายด้วยบรรยายด้วย
อ่ะฟังเข้าบางยายสิ
ใส่บ้านนี้ให้ยาย
ถวายเราเรียก
แต่ฉันชอบใส่แบบนี้
ทานทาน
แบบใส่แบบหมอผีอ่ะฉันอยากใส่แบบหมอผีอ่ะ
โอ้ยดูสิมาเขาใส่นี่ไหมมาเขาใส่นี่ไหม
ไม่เอา เออตัวนั้นน่ะ
สองปีกันเลย
ป้อนบอกปู่บอกว่าป้อนอย่าลืมซื้อหวยนะ
ซื้อแล้วจ้าในแอปเป๋าตังอ่ะ
ว้าว เดี๋ยว
ถ้าย่า
ถ้าเราเป็นเศรษฐี เราจะลงคลิปนี้ใน
ใช่
เฟซบุ๊ก ของเรา
ถ้าถูกหวยจะทาน
ใช่
iPhone Pro Max สิบหก Pro Max ให้ย่า
ทุกคนดูคลิปนี้ไว้ได้เลย
แล้วก็บ้านหนึ่งหลัง แล้วก็รถปอร์เช่ให้ย่า
ฮะ ฮะ
What the โอ้ย
ฟางนะอู้แรง
อย่าพูดคำหยาบในวัดนะคะ ฟังข้าว ไม่ได้นะคะ
ไม่ อันนี้มันพูดไง อันนี้ภาษาคริสต์ มันเป็นภาษาอังกฤษมันบ่แมน
ร้อนมาก เฮ้ย คนตามที่ไหน เดี๋ยวเราต้องหาผู้ดำเนินรายการของเราก่อนนะ ค่ะ
ดูไม้ค้ำดูไม้ค้ำ
ลุงตู้อธิบายได้เลยค่ะ
ที่ว่าไม้ค้ำจำซองอะไรเนี่ยดู ดูไม้ค้ำมันเหมือนตั้งบ้านเฮาก่อน
ดู
มีแกะสลักด้วย
ไม้ใหญ่มาก
ระดับโลกเลยนะ
ไม่รู้
มาจากไหนกัน
มาจากลำพูนครับ
ฮะ
จากลำพูนครับ
ลำพูนกะ
ครับ
ย่องได้เหรอ
ได้จ้ะ
ไปเจ้า
โอ้ยองหมดเลยครับ
นึกต่อบาทตังค่า
อ่า
เออก่อสร้างครับ
ทุกวันมันมีกี่โมงเนี่ย
ไปเฟรนลี่กัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เออ
เนี่ยที่ที่ว่าไม่ไม่ค้ำระดับโลกกันจำลองเนาะ
เออใช่
พอไม่ค้ำเปิ้นดู
ระดับโลก
ยังยังเฮาอ่ะ
แล้วต่างประเทศมีไหมกลับอ่ะ
อันมาหามาหน่อยให้เลยเนาะ
มาปากกามาเหรอ
ว้าวมาได้กันไหม
เพลงกับสาย
อ้าวประเคน
เก่งเก่ง
เออ
ที่พักที่สวย
คนหรอใครใครด้วย
ยะถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตัง ปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชเตระโสยถาดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่พิเศษเหตุว่า วันเตมะสังขวันเข้าภาษาสามเดือนหรือว่าวัดสุปนายิกาวันเข้าภาษาได้มาจุดจอดเข้าถึง โมลาสัต
But we know it's more.
เออแก่แล้วเขาไปหาปี เอาเจ็ดสอง
เกิดเก้าหนึ่งครับ
เก้าเจ็ดอ่ะอ่า
เก้าเจ็ดอ่ะเอากันนี่
ไหนมีลูกสาวกี่คน
มีลูกสองศูนย์กันนี่หลานหมดครับ
อ่า
หลานหมดนะ
ไอ้ยังเข้ามาอีปอยเนี่ยโอ้ แสดงว่า
<laughs>
เลยค่ะ
คือจอดอยู่ใน
ฮะ
รถกอล์ฟมันเลย
เออแล้วกับที่จอเนี่ยสองสามกันอ่ะ
เขามาถวาย
พี่ชาย แก่แล้วเหรอ นะมาเนี่ยกูวงแหวนกันเลย
อ๋อทุ่งแหวง
เมื่อก่อนเขาอยู่พระธาตุที่ผู้ชายเขาเตียวไปหมดหรอ
อ๋อ
สมัยอันตุปีหวานนานหวานกินเจ้าอาวาสอัน
อ๋อ
นั่นแหละ
นั่นวางบอลลูกหลงนะ
แน่นอน
เออใช่ใช่
Easy come and easy go.
อันนี้เป็นวัดประจำปีอะไรนะ ปีหนูเหรอ
ปี อะไรนะ
พ่อเกิดปีหนูใช่ไหม
ใช่
วัดประจำปีหนู
ไม่ได้มา
อันนี้ของคุณตา
ไม่
อันนี้ ประจำของ ผมครับ ผมเกิดปีชวดปีหนู วัดพระธาตุผมคือวัดพระธาตุจอมทอง วันนี้ผมได้มาสักการะบูชาท่านแล้ว ขออวยพรให้ผมมีโชคมีลาภ เดินทางเดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ขอว่าครอบครัวของผมมีจงอยู่รอดปลอดภัยและ มีพลานามัย สมบูรณ์และแข็งแรงทุกคนครับผม
Through each night we'll keep burning bright. I'm so lucky to be loved by you. And come the storms, whether short or long, well, I'll still be right where you are. I guess you could call it chance, but we It's more than that. It's
นี่ไงหัวโต
ตอนนี้ภารกิจ
นี่ดูหินลอยน้ำ
เดินมาเดินมา
หินลอยน้ำเห็นก่อนหินหินลอยน้ำอ่ะ
ไหน
ภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ พร้อมที่จะไป วัดอื่นแล้ว สำหรับวัดธาตุจอมทอง ถือว่าภารกิจเรียบร้อยครับ
เข้าสู่ช่วง
แนว
เสี่ยงโชคของบ้านเรานะคะ นี
วัน่นี้อาจารย์
เป็นประเพณีเขาเรียกว่าเป็นประเพณี
ประเพณี
ในการมาวัด
ประเพณีเข้าพรรษา
ไม่ซื้อหวย
เราซื้อหวยประเพณี มีซื้อหวย
ทุกงานทุกงาน
ตอนนี้เรามาถึงที่ ฝายวังปานแล้วนะครับ เพื่อหาร้านอาหารที่เราจะไปกินอาหารกันตอนตอนเที่ยงอ่ะ ตอนนี้ลูกๆกำลังหามุม บรรยากาศดีๆก่อนนะ น่าจะเป็นร้านนี้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
อันนี้ ฝายวังปาน เอาร้านไหนกันดี
นี่
ฮะ
แคปชั่นทำบุญ
เร็วๆรีบเดินไปไปไปรถมา
มา ตามมา ตามมาตามมาเออ ถึงแล้วนะครับร้านอาหารลาบปลา ที่ฝายวังปาน เพราะว่าร้านอาหารนี่อร่อยมาก เดี๋ยวคงจะได้ชิมกันนะครับยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้กินเลยแต่อร่อย
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าอร่อยจะบอกให้นะครับ มาเลยครับมาชิมด้วยกันเลย
Unmistakable, unmistakable. Through each night we'll keep burning bright. I'm so
อ้าวเป็นยังไงบ้างกับร้านนี้
อร่อยมากอย่างอร่อยมาก กินจนอืดท้องแล้ว
ให้ดูอาหารที่เรากิน
พอละ ทีหลังมาใหม่นะครับ
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงหมดเลย
ใครจ่ายเงินแล้ว
ใครเป็นเจ้ามือใครเป็นคนจ่ายเงิน
ใครจ่ายเงิน
เขาเลี้ยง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 
ขอใช้ใจ
ปลาปลาปลาน้อยอ่ะไม่ได้ปลาน้อยเดียว เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพ นี่บอลเอาถุงน้ำมาโชว์ด้วย
สองค่ะ อันนี้อันนี้มันมีนี่ครัวหนึ่งของไข่หมู
นี่ เรารู้คุณค่าของอาหาร
จะมีร้อยไปเหรอ
น้ำอะไรแม่น้ำอะไร
แม่น้ำปิงนี่เป็นฝายวังปาไหนดูป้ายดินนนนน
แม่น้ำปิง
อาหารอร่อย ครับปลาสด มีปลาสดด้วยปลาแห้งด้วย ไม่เอานี่
นี่
มะม่วงมีบ้านมีบ้าน
ค่าอาหารของเราเมื่อกี้
<laughs> ปีนี้นักล้ำนักเหลือ
ปิดกระเป๋าดีๆ
กระเป๋าไม่มีเงินแล้วจะกลับแล้วนะถ้าใครไม่กินได้จะกลับแล้วนะ วันนี้กินอาหารอร่อยมาก กินที่พกัดตอง
You're an unfading star, a gentle
แนวสวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ก็มาอยู่แถวเอ่อฝายวังปานนะคะเป็นไงบ้างครับแอดมิน
ค่ะสวยค่ะ
ดูนะครับ น้ำก็แถวนั้นไม่ค่อยลึกนะครับ ดูจากที่คนยืนอยู่ตรงนั้นเขากำลังหว่านแหนะครับนะ ไปได้สวยเลยนะครับ ไปได้สวยเลย
ค่ะ ไปกันต่อปลานั่งรออยู่ตรงนี้
ร่มรื่นดีสวยเรียงมาก ไปตานเตียนตานไหนแค่ไหน ขนาดปก บนวิหารนี่มั้ง
บรรยากาศโดยรอบ
ฮะ เออลองไปทางพวกเรา
วัดร่มรื่นมาก
วันนั้นไม่ได้เข้าไปแล้วไปตำ ตัดเตียวน้ำพุ่ง สไปเดอร์แมนไหนสไปเดอร์แมน
นู่น นาย
Through each night we'll keep burning bright. I'm so lucky to
เอาเข้าเอาสิ เอาเล็กก็ได้ เอาเล็กก็ได้
ได้เหรอ
ได้ได้ได้ เอาไปตี
ถอดรองเท้าไหมอ่ะ
ตีเจ็ดครั้งเปิดดวงชะตาชีวิต ตีเก้าครั้งหายทุกข์หายซวย เอาเอาเลือกเอา ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เปิดดวงชะตาชีวิตคืออะไร
ไม่รู้
ข่อยที่ตีเก้าครั้ง
โอเค โอเค
ข่อยทุก
ไปไปไป
แล้วต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลย
อะไร
It's like we've always known, been set in
ใต้เนี่ยนะ
ลอดท้องช้างได้ไหม หญิงให้ลอดวนซ้ายมือ สอง สาม อะไร เอ๊ะมีคนแอบนั่งเดทนะครับ มีคนแอบเดทนะครับ
เห็นได้ไงอะ
กับเด็กวัด
ยกสี่ที
<laughs> ไป
เห็นได้ไงครับเนี่ยใจเย็น
ของข้าวกำลังไล่ตีระฆัง
Guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known, it's set in stone, unbreakable.